ได้ไหม ถ้าพี่ทำได้ พี่ก็จับตัวฉันไปเลย จับฉันไปเลย จับสิ
เล็ก เอ็งก็รู้ ว่าพี่รักเอ็งมากแค่ไหน พี่จับเอ็งไม่ได้หรอก
แพรวเป็นของฉัน ฉันจะไม่ยอมให้แพรวไปเป็นของใครทั้งนั้น พี่จำคำฉันไว้ และปัญหาที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะ มันเป็นปัญหาของฉัน มันเรื่องของฉัน ฉันจัดการปัญหาของฉันเองได้ พี่ใหญ่ พี่เป็นแค่พี่ ไม่ใช่พ่อ อย่าเสือก
แล้วเอ็งทำแบบนี้